สวัสดีค่ะพี่น้องสื่อมวลชนและพี่ๆน้องๆและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านค่ะดิฉันแพทย์หญิงทิพย์ดาบุญชัยนายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลตรังในฐานะรองโฆษกสบคตรังในวันนี้ค่ะเป็นการแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดตรังประจำวันพุธที่ 19 มกราคม 2565 ค่ะวันนี้ดิฉันจะทำหน้าที่แถลงเป็นเพียงผู้เดียวนะคะเนื่องจากคุณหมอตุลาการมักคุ้นติดภารกิจสำคัญค่ะวันนี้จังหวัดตรังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 26 รายค่ะเป็นการติดเชื้อในจังหวัดจำนวน 24 รายและรับมาจากที่อื่นอีก 2 รายนะคะยอดรวมติดเชื้อสะสมตั้งแต่ 1 มกราคม 2565 เท่ากับ 628 รายมีผู้ป่วยรักษาหายกลับบ้านได้ 32 รายค่ะจำนวนผู้ที่หายสะสมทั้งสิ้น 367 รายและมีผู้ที่อยู่ในระบบการรักษาอีก 255 รายวันนี้มีข่าวที่น่าเสียใจก็คือมีผู้ป่วยโควิด -19 ของเราเสียชีวิตเพิ่มเติมอีก 1 รายนะคะเป็นการป่วยเสียชีวิตสะสมที่ 6 รายค่ะ ในการติดเชื้อนะคะเฉลี่ย 7 วันที่ผ่านมาค่ะนับจำนวนผู้ที่ติดเชื้อเฉพาะในเขตจังหวัดตรังเราจะมีผู้ป่วยเฉลี่ยวันละ
แมว
24.5 คนต่อวันหากนับรวม
แมวพี่หนูซื้อมาที่คนเดียว
ที่รับมารักษาด้วย จะเท่ากับ 26.7 คนต่อวันนะคะสำหรับอัตราการรักษาหายนั้นมีเท่ากับ
เขียนขายเลย
58.44% ค่ะและผู้ที่อยู่ในระบบการรักษาทั้งหมด 255 รายนั้นส่วนใหญ่เป็นบุคคลที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยจำนวน 216 รายเป็นผู้ป่วยอาการปานกลางจำนวน 34 รายเป็นผู้ป่วยที่มีภาวะพร่องออกซิเจนต้องดมออกซิเจนเสริมทางจมูกจำนวน 2 รายเป็นผู้ป่วยที่ต้องดมออกซิเจน high flow หรือออกซิเจนแรงดันสูง 1 รายและมี 2 รายที่ยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ในโรงพยาบาลตรังค่ะ สำหรับจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ที่กระจายอยู่ในอำเภอต่างๆนะคะมีทั้งหมด 7 อำเภอวันนี้มี 3 อำเภอได้แก่รัศดา สีเกาและหาดสำราญไม่มีการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะอำเภอที่มีการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่มากที่สุดนะคะอยู่ที่ในอำเภอเมืองตรังจำนวน 8 รายรองลงมาคืออำเภอปะเหลียนจำนวน 6 ราย อำเภอกันตัง 5 รายอำเภอนายง 2 รายและอำเภอย่านตะขาววังวิเศษห้วยยอดอีกอำเภอละ 1 รายค่ะ ในรายละเอียดนะคะตามตำบลค่ะ 5 รายที่รายงานจากอำเภอกันตังนั้นกระจายอยู่ที่ตำบลบ่อน้ำร้อนจำนวน 2 รายตำบลคลองลุควนธานีและบางเป้าตำบลละ 1 รายค่ะที่อำเภอนายง 2 รายกระจายอยู่ที่ตำบลโคกสะบ้าและตำบลนายงเหนือตำบลละ 1 รายส่วนที่อำเภอปะเหลียน 6 รายนั้น กระจายอยู่ที่ตำบลทุ่งยาว ตำบลบ้านนา และตำบลสุโสะ ตำบลละ 2 รายนะคะ ในเขตอำเภอเมืองตรัง 8 รายที่พบใหม่ในวันนี้ กระจายอยู่ที่ตำบลโคกหล่อและตำบลทับเที่ยง ตำบลละ 2 ราย ที่เหลือคือตำบลนาบินหลา ตำบลนาพระ ตำบลบางรัก และตำบลหนองตรุด อีกตำบลละ 1 ราย อำเภอย่านตาขาวค่ะ 1 รายวันนี้พบที่ตำบลทุ่งกระบือ ส่วนอำเภอวังวิเศษ พบที่ตำบลเขาวิเศษ 1 รายนะคะ และสุดท้ายที่เขตห้วยยอดพบที่ตำบลห้วยยอดอีกจำนวน 1 รายค่ะ ในรายละเอียดของผู้ติดเชื้อนะคะ ในส่วนของเขตอำเภอเมืองตรัง 8 รายนั้น ในเขตตำบลโคกหล่อ 2 รายกระจายอยู่ที่หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 9 ค่ะ ในเขตของตำบลทับเที่ยง 2 รายกระจายอยู่ที่ถนนวังตอและถนนเวียนกระพังถนนละ 1 ราย ในเขตตำบลนาบินหลาพบที่หมู่ 6 1 ราย ตำบลบางพระพบที่หมู่ 7 1 ราย ตำบลบางรักพบที่หมู่ 6 1 ราย และที่หนองตรุดพบที่หมู่ 6 อีก 1 รายค่ะ ในส่วนของเขตอำเภอปะเหลียนนะคะ 6 ราย ซึ่งพบใน 3 ตำบลนะคะ กระจายอยู่ตำบลละ 2 รายนะคะ ประกอบด้วยหมู่ 2 ตำบลทุ่งยาว หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านนา และหมู่ที่ 11 ตำบลสุโสะค่ะ ในเขตอำเภอเมืองกันในเขตอำเภอกันตังนะคะ 2 รายพบที่ตำบลบ่อน้ำร้อน กระจายอยู่ที่หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 2 หมู่ละ 1 รายค่ะ ที่เหลือจะเป็นหมู่ละตำบลละ 1 รายนะคะ ได้แก่หมู่ 1 ตำบลคลองลุ หมู่ 2 ตำบลบางเป้า และหมู่ 6 ตำบลควนธานีนะคะ ส่วนในเขตอำเภอนายงนั้นพบที่หมู่ 1 ตำบลโคกสะบ้า 1 ราย หมู่ 4 ตำบลนายงเหนืออีก 1 รายค่ะ ในส่วนวังวิเศษและที่ย่านตาขาวนะคะ พบอำเภอละ 1 ราย พบที่หมู่ 4 ตำบลเขาวิเศษ และหมู่ 4 ตำบลทุ่งกระบือค่ะ แล้วก็สุดท้ายคืออำเภอห้วยยอดนั้นพบที่ถนนพิสารศรีมารักษ์ในเขตตำบลห้วยยอด 1 รายค่ะ กลุ่มที่รับมาจากอำเภออื่นจังหวัดอื่นนะคะ วันนี้มี 2 รายด้วยกันค่ะ รับจากจังหวัดกระบี่ 1 ราย และจากจังหวัดพัทลุงอีก 1 รายค่ะ ในส่วนรายละเอียดของการติดเชื้อของผู้ป่วยของเรานะคะ ในกลุ่มที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะคะ การติดเชื้อนั้นส่วนใหญ่จะเป็นการติดเชื้อในชุมชนค่ะ มีผู้ป่วย 2 ราย ที่เป็นการที่เข้าข่ายการสอบสวนโรค แล้วก็อีกรายเป็นการตรวจแล้วพบ การติดเชื้อก่อนที่จะทำหัตถการนะคะ ซึ่งผู้ป่วยเป็นหญิง 40 ปี อาชีพว่างงานนะคะ ที่อยู่ตำบลนาบินหลาอำเภอเมืองจังหวัดตรังพันทุกๆ ก่อนการผ่าตัดต่างๆเนี่ยในโรงพยาบาลจะมีมาตรการก็คือต้องตรวจ RT-PCR ก่อนที่จะทำการดมยาสลบหรือผ่าตัดนะคะ นี่คือเป็นมาตรการที่ค้นหาผู้ป่วยเพื่อป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาลและห้อง ICU ค่ะ ในส่วนของการติดเชื้อร่วมบ้านในเขตอำเภอเมืองตรังนั้นพบเพียงแค่ 1 รายนะคะ เป็นผู้ป่วยอายุ 33 ปีเพศหญิงค่ะ พนักงานบริษัท ซึ่งอยู่ที่ตำบลบางรักอำเภอเมืองตรังนะคะ ซึ่งรายนี้เนี่ยอยู่ที่หมู่ที่ 6 ค่ะ ในส่วนการติดเชื้อรูปแบบที่อำเภอปะเหลียนนั้นนะคะ ทั้งหมด 6 รายที่พบเป็นการติดเชื้อในชุมชนทั้งสิ้น ซึ่งปะเหลียนเนี่ยจะเป็นรูปแบบการติดเชื้อในชุมชนเห็นเด่นชัดนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับที่ที่อื่นๆเนี่ยปะเหลียนก็จะเป็นการติดเชื้อในชุมชนที่เห็นมากที่สุด ส่วนที่กันตังค่ะจำนวนผู้ป่วยก็ยังคงที่แล้วก็มีอยู่เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ที่กันตังการติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อในชุมชน เว้นแต่ผู้ป่วยที่อยู่ที่ตำบลบางเป้าค่ะ เป็นการตรวจพบการติดเชื้อก่อนการทำผ่าตัดเช่นกันนะคะ เป็นผู้หญิงอายุ 35 ปีอาชีพรับจ้างค่ะ ส่วนของนายงนะคะ 2 รายที่พบในวันนี้เป็นการติดเชื้อในชุมชนนะคะ ที่อำเภอวังวิเศษค่ะตำบลเขาวิเศษเป็นผู้ป่วย 1 ราย เป็นการติดเชื้อแบบร่วมบ้านนะคะ แล้วก็ส่วนในอำเภอย่านตาขาวและห้วยยอด อย่างละ 1 รายใน 2 อำเภอนี้เป็นการติดเชื้อในชุมชนค่ะ ส่วนผู้ป่วยที่มาจากจังหวัดกระบี่นะคะ เป็นผู้ป่วยเพศชายอายุ 51 ปีธุรกิจส่วนตัวนะคะ เดิมมีภูมิลำเนาอยู่ที่อ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ ก็เป็นการรับเชื้อในชุมชนเช่นกัน แล้วก็สุดท้ายคือผู้ป่วยที่รับมาจากพัทลุงค่ะ ผู้ป่วยเป็นเด็กชายอายุ 1 ปีค่ะ รายนี้เนี่ย เป็นผู้ป่วยที่อยู่ที่อำเภอควนขนุนนะคะ จังหวัดพัทลุง ซึ่งเข้ามารักษาในจังหวัดตรังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูรูปแบบการติดเชื้อของ ผู้ป่วยเคสใหม่ในวันนี้เนี่ยจะเห็นชัดเจนว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์จะเป็นการติดเชื้อที่รับกันมาในชุมชนนะคะ เป็นการบอกว่าเชื้อโควิดของเราตอนนี้ก็คือกระจายอยู่ในทั่วทุกแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านในชุมชน แต่ว่าการติดเชื้อในชุมชนก็จะเป็นหลักค่ะ แล้วก็การติดเชื้อร่วมบ้านเนี่ยวันนี้เจอเพียงแค่ประมาณ 7 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีอยู่ 3 คนที่วันนี้เป็นการติดเชื้อ เนื่องจากว่าตรวจพบก่อนการทำหัตถการหรือการผ่าตัดค่ะ แล้วก็ดูว่า 26 คนของการตรวจพบโควิดด้วยวิธี RT-PCR นั้นนะคะ เป็นการตรวจจากทั้งหมด 95 คนนะคะ ซึ่งเป็นอัตราการเจอโควิดด้วยวิธีนี้อยู่ที่ 27.37% ค่ะ ส่วนผู้ป่วยโควิดที่ตรวจพบจากวิธีการทำ ATK มีถึง 91 รายนะคะ จากการตรวจทั้งสิ้น 1,393 รายนะคะ เป็นอัตราการเจอการ เป็นผู้ป่วยโควิดในกลุ่มนี้อยู่ที่ 6.53% ค่ะ แล้วถ้าเอาทั้ง2กลุ่มมารวมกันนะคะ เราจะมีผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยทั้งหมด 117 รายค่ะ จากการตรวจทั้งสิ้น 1,488 รายค่ะ เป็นอัตราการพบเชื้ออยู่ที่ 7.86% ซึ่งถ้าเลขตัวนี้น้อยกว่า 10% นะจะถือว่าดีนะคะ แล้วก็ถ้า ATK น้อยกว่า 5% จะยิ่งดีมากนะคะ บ่งว่าการติดเชื้อนั้นไม่ได้เป็นการติดเชื้อที่กว้างขวางและสามารถควบคุมได้ค่ะ ส่วนการตรวจด้วยวิธี RT-PCR นั้นยังคงทำอยู่นะคะในจังหวัดตรังค่ะ วันนี้ทำไป 85 เคสนะคะ ซึ่งกำลังรอการรายงานผลในวันพรุ่งนี้นะคะ ข้อมูลจนถึง 11 โมงของวันนี้ค่ะ โดยส่วนใหญ่การตรวจวิธี RT-PCR นั้นยังคงตรวจมากในกลุ่มที่ก่อนรับการผ่าตัดนะคะจำนวน 40 ราย รองลงมาเป็นการตรวจที่ผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคที่ห้องผู้ป่วยนอก 20 รายค่ะ แล้วก็รองลงมาจะเป็นการตรวจในกลุ่มอื่นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่เรายังคงทำ RT-PCR อยู่นะคะ ไม่ได้ไม่ทำเลยค่ะ แล้วก็มาถึงการฉีดวัคซีนของจังหวัดตรังนะคะ ตอนนี้เราเร่งรัดการฉีดวัคซีนทั้งเข็ม 1 2 3 อยู่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เข็ม 3 ควรจะได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ในท่านที่รับวัคซีนเข็มที่ 2 ครบ 3 เดือนมาก่อนหน้านี้นะคะ ควรจะต้องเร่งเข้าฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งเราจะมีการบริการวัคซีนในทั้งเดือนนี้นะคะ โดยที่หากท่านอยู่ในจังหวัดตรังแล้วอำเภอเมืองค่ะ โรงพยาบาลตรังจะบริการวัคซีนที่โรบินสันนะคะ ก็คือวันที่ 20 21 26 27 และ 28 นะคะ ก็คือวันพฤหัสศุกร์นี้ค่ะ พุธพฤหัสศุกร์หน้านะคะ อีก 5 วันที่ท่านสามารถเข้ารับวัคซีนได้ที่โรบินสันนะคะ วัคซีนที่เรามีก็มีทั้งไฟเซอร์ แอสตราเซเนกา แล้วก็โมเดอร์นาค่ะ สำหรับเปอร์เซ็นต์การฉีดวัคซีนของตรังค่ะ ตอนนี้เข็ม 1 เราทำไปที่ 77.61% นะคะ เราฉีดไปได้ถึง 490,295 คนค่ะ แต่ตัวเลขที่เราต้องการเนี่ยอยู่ที่ 631,755 คนนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มเด็กที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยกำลังรอคอยวัคซีนที่จะส่งมาจะเป็นไฟเซอร์นะคะสำหรับน้องๆอายุน้อยกว่า 12 ปี ก็คือกลุ่ม 5-11 ปีค่ะ สำหรับวัคซีนเข็ม 2 ค่ะ ตรังฉีดได้ถึง 73.53% นะคะ เข็ม 2 เนี่ยตอนนี้ฉีดไปถึง 464,508 คนแล้วนะคะ ถือว่าเราทำตัวเลขได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็สุดท้ายที่ต้องมุ่งให้เพิ่มขึ้นเร็วที่สุดนะคะ ก็คือเข็ม 3 เราฉีดได้อยู่ที่ 16.82% คิดเป็น 106,260 คน เข็ม 3 เนี่ยมีความสำคัญตรงที่ภูมิท่านที่ฉีดไปแล้ว 2 เข็มแรกนะคะ ตอนนี้มันจะตกระดับลงค่ะ แล้วก็ภูมิที่ตกระดับนั้นไม่สามารถป้องกันเชื้อที่จะก่อความรุนแรง เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องฉีดเข็ม 3 เพื่อกระตุ้นภูมินะคะ แล้วเรารู้ว่าโอไมครอนเนี่ยติดเชื้อเร็วติดเชื้อง่ายนะคะ แม้ว่าเชื้อจะไม่ได้ลงปอดมากเหมือนเดลต้า แต่เราก็อย่าประมาทนะคะ ยิ่งท่านมีโรคประจำตัวหลายอย่าง ท่านมีความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนรุนแรงค่ะ แล้วก็ในวัคซีน 3 เข็มนะคะ หากเทียบกับระดับประเทศนะคะ ตรังเนี่ยทำได้สูงกว่าระดับประเทศทั้งเข็มที่ 1 2 แล้วก็เข็มที่ 3 ค่ะ อันนี้ก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือนะคะ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของเด็กๆอายุ 5-12 11 ปี ที่ตอนนี้เนี่ยได้ให้อนุญาตให้ลูกหลานของท่านเนี่ยได้เข้ารับวัคซีนในโอกาสต่อไปค่ะ ส่วนท่านที่ยังมีความลังเลสงสัยนะคะ ก็อาจจะขออนุญาตให้ท่านเนี่ยได้คุยกับคุณหมอเด็ก หรือว่าผู้ที่มีความรู้นะคะ เพื่อที่จะไขข้อข้องใจ แล้วก็ทำให้ท่านเข้าใจมากขึ้นว่าประโยชน์ของวัคซีนเนี่ยมันมีมากกว่าการปล่อยให้บุตรหลานเราติดโควิดค่ะ มาดูการดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่อนะคะ ตอนนี้จำนวนคนไข้ที่กลับบ้านได้นะคะ มี 32 คนค่ะ ออกจากโรงพยาบาลตรัง 2 ราย โรงพยาบาลยะตะขาว 7 ราย โรงพยาบาลปะเหลียน 3 ราย โรงพยาบาลกันตัง 1 ราย และที่วังวิเศษอีก 3 รายค่ะ ส่วนที่เอกชนกลับจากวัฒนาแพทย์และ TRPH แห่งละ 4 รายด้วยกัน ส่วนสนาม 3 นะคะ กลับบ้าน 3 ราย ผู้ป่วยที่อยู่ Hospital กลับบ้านได้อีก 3 ราย แล้วก็กลุ่มที่กักตัวที่บ้านออกจากการกักตัวได้อีก 2 รายค่ะ แต่ก็ยังคงมีจำนวนคนไข้นะคะ ส่วนหนึ่งยังอยู่ในการดูแลของทุกๆโรงพยาบาล 10 แห่งของโรงพยาบาลรัฐ 2 แห่งของโรงพยาบาลเอกชนอยู่ค่ะ โดยที่อัตราการครองเตียงของผู้ป่วยโควิดในโรงพยาบาลรัฐตอนนี้เหลืออยู่ที่ 29% นะคะ ซึ่งลดลงจากเมื่อวานนี้ค่ะ เรามีจำนวนคนไข้อยู่ที่โรงพยาบาลตรัง 15 คน โรงพยาบาลห้วยยอด 8 คน โรงพยาบาลย่านตาขาว 33 คน โรงพยาบาลปะเหลียน 20 คน โรงพยาบาลกันตัง 17 คน โรงพยาบาลสิเกา 5 คน โรงพยาบาลวังวิเศษ 2 คน โรงพยาบาลนายง 26 คน โรงพยาบาลรัศดา 4 คน และหาดสำราญอีก 5 คนนะคะ รวมเป็น 135 คนค่ะ สำหรับเอกชนค่ะ มีผู้ป่วยดูแลอยู่ที่ 51% ของเตียงที่รองรับได้ค่ะ โดยดูแลอยู่ที่วัฒนาแพทย์ 68 คน และ TRPH อีก 117 คน ในกลุ่มโรงพยาบาลสนามตอนนี้เนี่ยเราได้เคลียร์ผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลสนามทั้งหมดแล้วนะคะ รวมถึงโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 3 ด้วยนะคะ เพราะว่าเราเร่งรัดให้มีการ ดูแลผู้ป่วยในกลุ่มธรรมดาเนี่ยในศูนย์แยกกักชุมชน กับศูนย์แยกกักที่บ้านเป็นหลักค่ะ แล้วก็จำนวนผู้ป่วยเคสหนักก็คือสีเหลืองหรือสีเขียวแก่เนี่ยมีลดลงตามลำดับ เนื่องจากปัจจุบันนี้พ่อแม่พี่น้อง เข้ารับการฉีดวัคซีนได้มากขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลแล้วก็เป็นผลที่เราเห็นชัดเจนว่าทำไมคนไข้หนักของเราจึงลดลงนะคะ อันนี้ยังขอเน้นย้ำให้เห็นความสำคัญของการรับวัคซีนค่ะ ต่อมาค่ะการดูแลของคนไข้ใน Hospital นะคะ วันนี้ดูแลอยู่ที่ 21 คนค่ะ คิดเป็นครองเตียง 12% ผู้ป่วยที่กักตัวในศูนย์แยกกักชุมชนมีทั้งหมด 113 คนนะคะ เป็น 7.2% ซึ่งเพิ่มจากเมื่อวานนี้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็กลุ่มที่กักตัวที่บ้าน 187 คน ลดลงจากเมื่อวานนี้ค่ะ และสุดท้ายมีการกักตัวที่โรงแรมนะคะ มีผู้ป่วยอยู่ที่ 20 คน เท่ากับการใช้เตียง 17% ใน Hospital ซึ่งเป็นการกักตัวแยกในโรงแรมนะคะ ซึ่งเรามีอยู่ 1 แห่งในจังหวัดตรัง ซึ่งจำนวนคนไข้เนี้ยพอๆกับเมื่อวานค่ะ สำหรับอาการของคนไข้ส่วนใหญ่ในจังหวัดตรังนะคะ ทั้งกลุ่มที่ทำ RT-PCR แล้วก็กลุ่มที่ทำ ATK เนี่ย เรามีคนไข้กลุ่มเขียวถึง 94% ค่ะ คนไข้กลุ่มเหลือง 5% แล้วก็คนไข้กลุ่มอาการหนัก 1% ในส่วนของผู้ป่วยเสียชีวิตในวันนี้นะคะ เป็นผู้ป่วยเสียชีวิตจากโควิดเป็นท่านที่ 6 ค่ะ ถ้านับการเสียชีวิตตั้งแต่ 1 มกราคม 2565 ค่ะ ผู้ป่วยเป็นชายอายุ 33 ปีค่ะ ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลนาเมืองเพชร อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง เดิมเนี่ยผู้ป่วยมีปัญหาของอุบัติเหตุ แล้วก็มีกระดูกสันหลังหักไปกดทับไขสันหลัง ทำให้เป็นอัมพาตนอนติดเตียงค่ะ ร่วมกับมีภาวะหลอดเลือดสมองตีบ ผู้ป่วยต้องอยู่บนเตียงโดยตลอด แล้วก็มีแผลหลายแห่งนะคะ กดทับที่สะโพกสองข้าง แล้วก็มีการติดเชื้อเป็นๆหายๆ ซึ่งกำลังดูแลอยู่กับคุณหมอผ่าตัดและคุณหมอกระดูกค่ะ ปัญหาก็คือว่าผู้ป่วยเนี่ยติดเชื้อโควิดมาจากญาติที่บ้านนะคะ เริ่มมีอาการเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2565 ค่ะ ตอนนั้นมีอาการเรื่องของอ่อนเพลีย กินได้น้อย แล้วก็ถ่ายเหลว ผู้ป่วยท่านนี้ไม่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโควิดมาก่อนค่ะ พอมีอาการได้ 1 วันนะคะ วันที่ 8 มกราคมก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลสิเกาค่ะ ตอนที่ไปเนี่ยคุณหมอก็ทำ ATK ด้วย ก็พบว่าเป็นผลบวก แล้วก็ช่วงที่ไปตรวจก็พบว่าความดันโลหิตต่ำมาก ตรวจเลือดมีภาวะเกลือแร่ในเลือดแปรปรวนเยอะ แล้วก็มีการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอก็เลยได้ให้ยาปฏิชีวนะ ให้น้ำเกลือ แล้วก็ส่งตัวมารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลตรังทันทีค่ะ ที่โรงพยาบาลตรังนะคะ ผู้ป่วยก็รับเข้าอยู่ในห้องผู้ป่วยแยกโรค แล้วก็มีการทำ RT-PCR เพื่อดูอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นโควิด ก็ผล RT-PCR ก็เป็นบวกค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องของการดูแลในเบื้องต้นได้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เนื่องจากมีแผลแล้วก็ติดเชื้อทางปัสสาวะ ได้ยาต้านไวรัสฟาวิพิราเวียนะคะ แล้วก็ต้องดมออกซิเจนด้วย แต่ท่านนี้เนี่ย ที่บ้านเนี่ยไม่ต้องการใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ หลังจากให้ยาแล้วเนี่ยค่ะ คนไข้เนี่ยเนื่องจากความดันโลหิตต่ำมาก ต้องให้ยากระตุ้นความดันโลหิตอยู่นานนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 ก็คือวันที่รับเข้ารักษายาวไปจนถึงวันที่ 12 มกราคมค่ะ ในช่วงนั้นเนี่ยความดันโลหิตจึงค่อยๆดีขึ้น แล้วก็วันที่ 13 ก็หยุดการให้ยากระตุ้นความดันโลหิตได้นะคะ แต่เนื่องจากว่าผู้ป่วยท่านนี้เนี่ย เดิมอะค่ะ นอนติดเตียงโดยตลอดเคลื่อนไหวลำบาก แล้วก็กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ แม้ผู้ป่วยอายุ 33 ปีเท่านั้นเอง ระหว่างที่ให้การรักษาอยู่นะคะ ผู้ป่วยก็มีปัญหา การติดเชื้อที่ยังค่อนข้างเยอะ แล้วก็เดิมติดเชื้อเนี่ยเคยติดเชื้อถึงในกระดูกเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถือว่าอาการเนี่ยเป็นค่อนข้างมาก จนถึงเวลาเมื่อเช้านี้ค่ะ วันที่ 19 มกราคมค่ะ ช่วงเวลา 8:35 น.ผู้ป่วยท่านนี้ก็เสียชีวิตนะคะ ก็เป็นการดูแลในโรงพยาบาลทั้งหมด 12 วัน ตั้งแต่ทราบว่าป่วยจนถึงเสียชีวิตค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่ได้ออกไปไหนเลย แต่ทำไมท่านติดโควิด นี่แหละค่ะ ก็คือติดมาจากผู้ดูแลค่ะ มาดูต่อนะคะ ในตัวเลขของผู้ป่วยสะสมแยกตามรายอำเภอค่ะ ตอนนี้อำเภอเมืองตรังค่ะ มีผู้ป่วยตัวเลขสูงสุดอยู่ที่ 259 คนนะคะ ตามมาด้วยอำเภอปะเหลียน 81 คน อำเภอกันตัง 66 คน อำเภอย่านตาขาว 35 คน อำเภอวังวิเศษ 27 คน อำเภอห้วยยอด 26 คน อำเภอนายง 18 คน อำเภอสิเกา 14 คน อำเภอรัศดา 10 คน อำเภอหาดสำราญ 6 คน และจากต่างจังหวัดอีก 31 คนค่ะ จำนวนผู้ป่วยที่ดูแลใน LQ ของเรานะคะ วันนี้เหลือ 9 คนนะคะ ใช้ห้องไป 6 ห้อง มีห้องว่างอีก 37 ห้อง แล้วเราเคลียร์ได้อีก 6 ห้อง จำนวนผู้ป่วยใน LQ ก็คือกลุ่มเสี่ยงสูงนะคะ กักตัวเนี่ยสะสมอยู่ที่ 9,416 คน ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยเท่าๆเดิมมาตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะ มาดูในส่วนของภาคประเทศบ้างนะคะ แล้วก็จังหวัดตรังเทียบกับภาคประเทศนะคะ New Case ของไทยวันนี้เพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้นะคะ เรามี New Case รายงานที่ 7,122 คนนะคะ หายก็เพิ่มขึ้นค่ะ อยู่ที่ 7,460 คน เคสเสียชีวิตลดลงค่ะ เป็น 12 คน แต่เป็นการรายงาน 2 คนเนี่ยมาจาก 2 จังหวัดภาคใต้ด้วยนะคะ 12 คนนี้ครึ่งหนึ่งเป็นผู้ชายนะคะ อายุอยู่ที่ 63 ปีค่ะ ค่าเฉลี่ยนะคะ มาจากตั้งแต่ 32 ปีจนถึง 94 ปี และ 83% เป็นกลุ่ม 607 ค่ะ ในภาพของตรังนะคะ ลำดับตรังดีขึ้นนะคะ ตอนนี้เราขยับเป็นลำดับที่ 48 ของประเทศนะคะ เราตามพะเยาแล้วก็นำนครพนมอยู่ค่ะ ส่วนในทางใต้ 14 จังหวัดเนี่ย ตรังก็จะเป็นลำดับ 9 ค่ะ โดยเรานำตามกระบี่อยู่ 164 เคส แล้วก็นำปัตตานีอยู่ที่ 285 เคสค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของการดูแลคนไข้สถานการณ์ของจังหวัดตรังนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะก็ขอฝากว่า แม้จะดูเหมือนจะผ่อนคลายมาตรการนะคะ แต่ว่าจริงๆมาตรการเข้มข้นของตรังก็ยังคงเน้นย้ำเรื่องของการที่ไม่มีการมั่วสุมนะคะ การชุมนุมรวมกลุ่ม การดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหาร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดได้ง่าย รวมถึงการบ่อนการพนันอะไรเงี้ยนะคะ เรายังไม่อนุญาตให้เปิดทำการนะคะ วันการฝ่าฝืนจึงมีโทษนะคะ โดยที่โทษที่อาจจะได้รับนะคะ มีทั้งเรื่องของปรับแล้วก็การจำคุกค่ะ ในกลุ่มที่ไม่ฝ่าฝืนปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดนะคะ ความผิดที่ท่านอาจจะเจอก็คือตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. 2558 มาตราที่ 51 นะคะ มาตรานี้จะปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะคะ หรือถ้ามาตรา 52 เนี่ยท่านจะจำคุกด้วยนะคะ โดยระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือว่าปรับไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ นอกจากนี้ยังมีอีกมาตราหนึ่งที่อาจจะเอาผิดท่านได้ก็คือความผิดตามพระราชกำหนดการบริหารสถานการณ์ใน สถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 มาตรา 18 ซึ่งระวางทั้งโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือว่าปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ดังนั้นเนี่ยการปรับหรือการจำคุกไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องการให้ท่านเกิดตรงนี้ แต่ว่าอยากให้ท่านตระหนักนะคะ เนื่องจากแม้สถานการณ์ของเราจะดีขึ้นนะคะ แต่หากมองรอบบ้านเรายังมีจำนวนเคสที่เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ในช่วงหลังปีใหม่ที่ผ่านมาจากการประเมินสถานการณ์เราพบว่าจำนวนเคสคลัสเตอร์ใน จังหวัดตรังเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเองค่ะ แต่เกิดจากการไปเที่ยว ที่ ต่างจังหวัดเช่นภูเก็ต แล้วนำเข้ามาในจังหวัดตรัง หรือว่าการที่มีนักท่องเที่ยวฝรั่งที่บินมาผ่านโครงการ Test and Go แล้วก็มีเชื้อโอไมครอนเข้าจังหวัดตรังแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่ากลุ่มที่คลัสเตอร์เลี้ยงปีใหม่งานสังสรรค์ แล้วเกิดการติดเชื้อขยายเป็นวงกว้างนะคะ ดังนั้นก็ยังคงให้ตระหนักถึงสถานการณ์ว่าณวันนี้เราคลี่คลายลงนะคะ แต่หากเราควบคุมมาตรการให้เข้มข้นมากขึ้น ในอนาคตหากตัวเลขเราลดลงกว่านี้ ตรังจะได้สามารถเปิดเศรษฐกิจได้ต่อไปค่ะ มีคำถามจากทางบ้านไหมคะ
ค่ะสอบถามมาเรื่องของการเข้ารับการฉีดวัคซีนถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เราไม่ไปตามเวลาแต่ไปวันเดียวกันนะคะรายชื่อสมมติว่ามีคิวฉีดตอนเช้าแล้วไปตอนบ่ายนี้จะโดนตัดสิทธิ์ไหมคะ
ไม่โดนค่ะ แต่ว่าเราจะค่อนข้างยืดหยุ่นนะคะ เพราะว่า ทุกๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยต้องการให้ท่านได้รับวัคซีน บางครั้งเนี่ยเรามีเวลาที่แน่นอนของเราก็จริง แต่เราอาจจะติดภารกิจบางอย่างที่จำเป็นต้องเลื่อน ดังนั้นเนี่ยขอให้ไปบอกหรือแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ ทุกคนยินดีจะบริการค่ะ
แล้วตอนนี้สายพันธุ์โอมิครอนของจังหวัดตรังไม่มีเพิ่มเติมนะคะ ก่อนหน้านี้มีการรายงานว่ามีจำนวน 15 รายค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่มีการตรวจเพิ่มนะคะ แต่ว่าในรายละเอียดของชื่อหรือว่าเพศอายุเนี่ยยังไม่ได้รับรายงานเพิ่มนะคะ แต่ว่าจำนวนที่มีการตรวจสายพันธุ์ไปทั้งหมด 78 รายค่ะ 55 รายเป็นเดลต้า แล้วก็ 23 รายเป็นโอไมครอนนะคะ ก็คือแนวโน้มก็จะเหมือนระดับประเทศที่ณตอนนี้ที่กรุงเทพหรือว่าตามจังหวัดใหญ่เนี่ยได้ค่อยๆมีการเปลี่ยนสายพันธุ์อยู่แล้วจากกลุ่มเดลต้าและอนาคตก็จะเป็นโอไมครอนทั้งหมดค่ะ
สรุปคือตอนนี้รวมเป็น23รายใช่ไหมคะ
23 ราย
ค่ะคุณหมอคะ คุณหมอคะช่วยแนะนำการดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านนะคะกรณีแม่ติดเชื้อค่ะ
ก่อนจะการดูแลผู้สูงอายุก็มี2แบบค่ะ ก็คือ 1 สร้างเสริมสุขภาพของผู้สูงอายุให้แข็งแรงค่ะ ท่านต้องออกกำลังกาย นอนหลับให้ดีๆ ทำจิตใจให้มีความสุขนะคะ เมื่อภูมิท่านแข็งแรง ท่านได้วัคซีนด้วย ก็จะยิ่งทำให้ท่านมีภูมิสูงขึ้นในการป้องกันโรคนะคะ แล้วก็แบบที่2คือไม่ให้เชื้อเข้าบ้านนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆท่านเนี่ยอยู่บ้านแต่ไม่เคยไปไหน แต่ว่าลูกหลานนั่นแหละค่ะ จะเป็นผู้ที่นำเชื้อเข้าบ้าน ดังนั้น คนที่จะช่วยคนที่2ก็คือคนที่อยู่ร่วมครอบครัวนะคะ ท่านต้องดูแลมาตรการส่วนบุคคลก็คือ Universal Prevention ให้เป็นอย่างดี เพื่อท่านจะไม่เป็นสื่อกลางนำเชื้อจากชุมชนเข้าบ้านค่ะ
ครับคุณหมอครับ ผู้ติดเชื้อโอมิครอนนี่ครับในสถานการณ์ของจังหวัดตรังมีความรุนแรงขนาดไหน
เรายังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อโอไมครอนที่เกิดภาวะปอดอักเสบหรือว่าต้องเข้าโรงพยาบาลตรังหรือโรงพยาบาลเพื่อดมออกซิเจนค่ะ แล้วก็โดยจากรายงานในภาพรวมของประเทศและของโลกนะคะ เราพบว่าโอไมครอนอาจจะรุนแรงในกลุ่มไม่ได้รับวัคซีน ซึ่งเหมือนกับเชื้ออื่นๆค่ะ แต่เมื่อท่านได้รับวัคซีนแล้วนะคะ โอไมครอนก็จะเป็นแค่เชื้อหวัดธรรมดาค่ะ
ในจังหวัดตรังครับมีผู้ที่ไม่รับวัคซีนเข็มหนึ่งประมาณสักเท่าไหร่ครับตอนนี้
ก็จากที่ตัวเลข ขออนุญาตนะคะ ถ้าดูในสไลด์ของการฉีดวัคซีนเข็มที่1นะคะ เราจะมีแกลบ อยู่ที่เกือบประมาณ 200,000 นะคะ เพราะว่าเราฉีดได้ 490,000 แล้วก็จากทั้งหมดที่เราต้องการก็คือประมาณ 630,000 ราย แต่เรายังมีเด็กค่ะในกลุ่มนี้ ซึ่งจะรอวัคซีนเข็มที่1อยู่ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ไม่รับเข็มหนึ่งนี้มีเหตุผลอย่างไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่จากการไปประเมินของ MCAT ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังนะคะ พบว่าส่วนใหญ่เลย 70% เนี่ยกลัวค่ะ กลัวภาวะแทรกซ้อนจากการได้รับวัคซีน ซึ่งอันเนี้ยเราก็ทำได้ก็คือการให้ความรู้แล้วก็สร้างความมั่นใจค่ะ
ส่วนเด็ก 5 ขวบขึ้นไปนะครับ คิดว่าจะฉีดวัคซีนได้เมื่อไหร่
5-11 ปีกำลังอยู่ในช่วงการรอวัคซีนส่งเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ เนื่องจากว่าวัคซีนไฟเซอร์ในสูตรเด็กและผู้ใหญ่ใช้คนละชนิดกัน แต่เป็นยี่ห้อไฟเซอร์ แต่ปริมาณของยาที่ฉีดเข้าไปในร่างกายต่างกันค่ะ
คิดว่าจะได้ก่อนปิดภาคฤดูร้อนของเด็กไหม
ก็ในช่วงที่จะรอนี้ก็คือในช่วงปลายมกราถึงต้นกุมภาพันธ์ค่ะ ตอนนี้อยู่ในการเตรียมความพร้อมที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองให้ความอนุญาตนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ ตัว จำนวนนักเรียนที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยยอมให้ฉีดค่ะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยมีจำนวนมาก เมื่อวัคซีนมาถึงเราจะได้จัดสรรแล้วก็ มาฉีดได้อย่างรวดเร็วค่ะ
คาดว่าจะทันเปิดภาคเทอมหน้าไหมครับภาคเรียน
ต้องดูในสถานการณ์2อย่างค่ะ อย่างที่1ก็คือว่าปริมาณวัคซีนที่เข้าในเมืองไทยค่ะ มีเพียงพอแค่ไหน เหมือนในช่วงแรกของการฉีดวัคซีนของผู้ใหญ่เช่นกัน บางครั้งเรามีสถานการณ์วัคซีน ที่เข้ามา ซึ่งเรายังไม่สามารถบอกได้ว่าทางส่วนกลางนั้นเมื่อได้มาแล้วจะกระจายให้แต่ละจังหวัดมากน้อยเพียงใดค่ะ คงจะต้องรอดูตัวเลขของการจัดสรรวัคซีนในเบื้องต้นก่อนค่ะ แต่ว่าเรามีหน้าที่คือเตรียมความพร้อมของเราให้พร้อมที่สุด เมื่อวัคซีนมาถึงจะได้ฉีดให้เร็วที่สุด แล้วก็ครอบคลุมที่สุดค่ะ
ค่ะ ถึงไม่มีเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หากไม่มีคำถามเพิ่มเติม พบกับการแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้ได้อีกครั้งนะคะ ดิฉันแพทย์หญิงทิพดาบุญชัยในฐานะรองโฆษกสบคตรัง ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ